สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็วันนี้กลับมากับไอซ์นะคะ จะมาย้อมสีผมให้ดูกัน ซึ่งสีที่ไอซ์ใช้เนี่ยเป็นของ Milkshake Color Treatment นะคะ สีที่จะใช้เนี่ยก็คือสี Cotton Candy Blue นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง โอเค ในกล่องที่เขาให้มานะคะ มีอะไรบ้าง อ๋อ มันก็จะเป็นหลอดอย่างนี้นะคะ เป็นหลอดทรีทเมนต์นะคะ แล้วเขาก็ให้ ถุงมือมาด้วยนะคะ แต่ว่าไอซ์มีถุงมือของตัวเองอยู่แล้วนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมเนี่ยก็คือ เสื้อเก่าๆหนึ่งตัวที่ ไม่กลัวเลอะอะนะคะ แล้วก็หวี เลยแล้วกันนะคะ แล้วก็มีกิ๊บ ไว้แบ่งผมนะคะ แล้วก็ถุงมือเนาะ โอเค เริ่มเลยแล้วกันนะคะ ไอจะแบ่งผม เป็น layer เนาะ สิ่งที่เขาบอกไว้เนี่ยก็คือให้ทุกคนสระผมนะคะ โดยไม่ต้องใช้ครีมนวดเนาะ เป่าให้แห้งแล้วก็ค่อยลงตัวเจ้าทรีทเมนต์ตัวนี้นะคะ ซึ่งไอซ์สระผมแล้วก็เป่าผมมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ใส่ถุงมือก่อน ใส่ยากจัง ไอชอบใช้ถุงมืออย่างนี้นะ มันหาซื้อได้ในเซเว่นนะทุกคน ที่ชอบใช้เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรอะแบบแนบกับมืออยู่นะคะ มันก็เลย สะดวก โอเค เรามาเริ่มเลยดีกว่านะคะ หวีผมก่อน เปิดฝา อุ้ย หอมมากอะ แต่สีแบบ สีน่ากลัวอยู่นะ
뭐해라는 두 글자에 네가 보고 싶어 나의 속마음을 담아 오. 나 오늘 햇살에 비친 널 보내. 너무 빛이 나. 미치도록 눈부신 넌 내게.
ไอซ์ทำการย้อมผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวไอซ์จะทิ้งไว้ 20-30 นาทีเนาะ แล้วเรามาลุ้นกันว่าผมไอซ์เนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าหรือสีเขียวนะคะ แต่ว่าที่ไอซ์บอกไว้ก่อนนะคะว่าผมไอซ์ประมาณนี้เนาะ อย่างที่ทุกคนเห็น 2 กล่องแทบจะไม่ทั่วหัวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครผมยาวกว่านี้ก็กะปริมาณดีๆนะคะ แล้วก็ใครที่ผมประมาณไอซ์เนี่ย สัก3กล่องน่าจะแบบ ชโลมทั่วถึงนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็แบบแทบจะแบบว่ามีบางส่วนที่ยังไม่ถึงเนาะ ไอก็คิดว่าน่าจะด่างหน่อยๆด้วยแหละ เนาะ ยังไงก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ 20-30 นาทีค่ะ ทุกคน อันนี้ก็คือทิ้งไว้ 30 นาทีนะคะ แล้วก็ ไปล้างผมมาแล้ว คือแบบมาลุ้นกันถึงจะแอบเห็นข้างบนแล้วนิดหน่อยแต่แบบตื่นเต้นมากนะ โอเค เรา เอาผ้าออกก่อน โอ้ my god แต่คือแบบบอกเลยว่า ไม่เหม็นเลย โอเค ไอ้เหี้ย ขอโทษที่หยาบนะคะแต่แบบ ตื่นเต้นมากทุกคน ขอไปเป่าผมให้แห้งก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ
난 이해가 안 돼. 하필 왜 그 앤데? Baby, I love you.
คือแสงธรรมชาติ